สวัสดีครับ มาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองห้าหกห้า เราไปกันที่ศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกชิพอังกฤษ เจ้าบ้าน เวสต์บรอม ผลงานโดยภาพรวมในเกมนัดประเดิม สนามนัดแรกในลีกที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูทรงๆอยู่ เพราะเกมนัดแรกเป็นการเก็บมาได้แค่หนึ่งแต้มในเกมออกเล่นเป็นทีมเยือน ขณะที่ทีมเยือนวัตฟอร์ด ผลงานโดยภาพรวมในเกมนัดประเดิมสนามนัดแรกลีกที่ผ่านมานั้นก็ต้องถือว่าประเดิมสนามได้ดีเลยทีเดียว เพราะสนาม เพราะสามารถประเดิมสนามด้วยการเก็บมาได้สามแต้ม และเกมนี้วัตฟอร์ดเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่เทียบกันดูแล้วจากฟอร์มในเกมนัดประเดิม ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมที่เพิ่งตกชั้นมาอย่างมาจากลีกสูงสุดอย่างวัตฟอร์ดที่ดูดีกว่าทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนวัตฟอร์ดไม่น่าจะถึงบุกมาแพ้เป็นอย่างน้อย หรือน่าจะได้ลุ้นได้ถึงสามแต้ม มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่าเกมนี้เห็นว่าควรเลือก วัตฟอร์ด ก็จบกันไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆค่าน้ำที่สวยเว็บยูฟ่าไลฟ์ยี่สิบสี่มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวัน สิ้นสุดของเดือน และยังมีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้เสี่ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ